เอาที่กินเลยดิ
บาย ตอนนี้ใครดูก่อนตะวันแรงนะคะ ดูต่อต่อก่อนตะวันแรงด้วย แล้วก็ดูกันยาวๆไปเลยนะคะ จนถึง ข่าวแล้วก็ละครเรื่องเรื่องอะไรคะ
โซเวรีใครอ่านว่าโซเวรีโกรธ
ถ้าอ่านว่า so very ก็แปลว่า so very good
You right
โอเค
นะโซเวรีก็โซเวรี
so very อี พี หนึ่งค่ะพ่อ
ใช่แล้ววันนี้ตื่นเต้นมากทั้งโน่ทั้งหนิงนะครับ รวมพลกันมาที่บ้านหนิงหมดแล้ว
ใช่แล้ว ไปแอบดมดีกว่าแม่ออกมาจากห้องน้ำเหม็นไหม
เดี๋ยวมานะคุยกับหนิงไปก่อนเดี๋ยวพี่โน่มา
แม่น้องมิ้นค่ะนะคะแม่น้องมิ้นด้วยแม่เป็นไงดูละคร
ดูค่ะโซ่เวรีค่ะ
ในกองสนุกนะแม่เนาะ
สนุกค่ะสนุกมากเลยค่ะพี่หนิงก็น่ารักด้วยนะ
ส่งอะไรกันเนี่ย
เย้
คะ วันนี้ฝากติดตามดูโซ่เวรีกันเยอะๆนะคะ
เย้
เออ
ตอนนี้อยู่กับพระรองนางรองพระเอกนางเอกของเรานะคะ
ครับมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่เลยยังไงยังไง
โอ้โห
ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
เจ้าเชนเดี๋ยวกันนะ อันนี้คืออันนี้ตอนนี้ก็บอกไม่ได้จริงๆนะว่าในชีวิตจริงเนี่ยตอนนี้ยังสับสนชีวิตอยู่ว่า
ว่า
เอ๊ะสรุปว่าพระเอกนางเอกสองคู่ของเราเนี่ย นอกจอกับในจอคือยังไง คู่นั้นเขาชอบกันจริงๆไหมแล้วคู่นี้ชอบกันจริงๆไหมคือตอนนี้แฟนคลับสับสนหมดแล้วอะ
ฮะ คู่นั้นน่ะคู่นั้นน่ะเขา
คู่นั้นน่ะลังเลอยู่เหมือนกันค่ะ
เอาแล้วคู่เนี้ยตกลงยังไงอย่าบอกว่าต่อหน้าแม่
เออ ฮะ
เปิดโอกาสละ
ก็ตามเรื่องก่อนแล้วดูกิ๊กก่อน
เอาเอากุ๊กกิ๊กก่อน
ตามเนื้อเรื่องไงตามเนื้อเรื่อง
แล้วชีวิตจริงอ่ะ
ชีวิตจริงชีวิตจริงก็เพื่อนกันปกติ
แน่ใจเหรอ
เพื่อนใจเพื่อนกัน
คิดไม่ซื่อเปล่า
มานี่อยากเอาอะไรป่ะ
เนี่ยปูปูเองทำไมปูเองอ่ะ
มันคิดไม่ซื่อมันเดินมากระซิบบอกพี่
จริงป่ะคะพี่หนิง
บอกว่า
ฮะยังยังไม่ได้กระพริบเลย
แม่ แกไม่ได้พูดเหรอบอส แกเป็นคนเดินมาเอาลูกผู้ชายแกเป็นคนเดินมาพูดกับพี่มานี่ เห็นปะล่ะ เขาเดินมาพูดกับพี่กับพี่โน่เขาเห็นเข้มกับมุกดา ถ่ายฉากบอกรักกันในผับแล้วเขาก็คิสกันเขาก็เดินมาแล้วเขาก็แม่นะแม่นะเอาอย่างนี้บ้างนะผมชอบอย่างนี้บ้าง
เฮ้ยจริงเหรอคะ
ไม่ได้ขนาดนั้นเลย
มาลูกผู้ชายลูกผู้ชาย
ไม่ได้ขนาดนั้นเลย
แล้วมันยังไง
แค่ กินไอติมอยู่เนี่ย
แล้วยังไงแล้วยังไง
แข็งเลย แค่บอกว่า เขามีฉากสวีทเขาอยากมีสวีทบ้าง
อ๋ออยากมีซีนแบบนี้บ้าง
เขารู้สึกว่าตัวละครมันดันมาจน
ไม่ได้คิดอะไร
ถึงจุดที่ว่ามาถึง
คิดอะไรไหม
ไม่กินไม่กินไม่กิน
คิดอะไรไหมเอาจริง
ไม่กิน
ไปถามให้รุ่นใหญ่ดีกว่าว่ารุ่นใหญ่เขามองไงเปิ้ล เปิ้ลว่าเขาคิดอะไรกันนะจากการอยู่ในกอง
อุ๊บพูดได้เหรอคะ โอ้ยพูดได้เหรอคะ
แหม
โอ้ยพูดได้เหรอคะออกอากาศได้เปล่าคะแม่อุ้ยแม่อยู่ตรงนี้
แม่มองแม่มองเอ
แม่ก็รู้แต่เล่น
อย่ามาเลยบอสวันนั้นเห็นปรึกษาอะไรพี่อยู่แบบ
อ๋อ
ๆฮะ
ฮะ
อีกแล้วประเด็นมันมาอะไรก็ไม่รู้เลย
บอกพี่ผมจะทำไงดีอะผมแอบชอบนักแสดงคนหนึ่งในกองเฮ้ย
อ๋อ เดี๋ยวอันนั้นใครปรึกษาบอสหรือเข้ม
โอ้ย
อย่านะทุกความคิดเห็นมีลำบากไปถึงหลายคนเลยนะ
ค่ะ
ขอให้พี่เข้มกินไอติมหนึ่งลูกได้ไหมเขาอยากกิน
ขอให้พี่เข้มกินไอติมหนึ่งลูกได้ไหมเขาอยากกินเพราะว่าพี่เข้มเขากลัวโดนแม่ดุใช่ไหมถ้ากินของหวาน
เอาไอติมไหมพี่เข้มดิมันไม่หวาน
หรอ ฮะ
มันไม่หวาน
ได้แหม ให้ยายนิรินมาขอไม่กล้าขอเองว่ะเออยังไงล่ะ
ดีปะ
ใช้น้องอ่ะยังไงเนี่ยเข้ม
ใช้น้องพี่เข้ม อ่าพระเอกนางเอกของเรานะคะอ่ะงั้นให้คู่นี้ฝากชวนดูละครก่อนเดี๋ยวเรา on air กันแล้วอ่ะ ฝาก
ฝากอะไร
ดูละครนะคะ
ค่ะ
ครับก็ ก่อนที่จะไปพบกับนางเอกที่อยู่ข้างหลังเรานี่นะครับก็ฝากคู่เราด้วยนะครับสำหรับเชนกับ ต๋องเหรอ
กวินาค่ะวันนี้นะคะสองทุ่มครึ่งค่ะแล้วก็ทุกๆวันด้วยรับรองว่า
กวีนาครับผม วันนี้ ครับผม ไม่เมื่อกี้นึกว่าพี่หนิง
รับรองว่าทุกซีนน่ะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดค่ะเพราะว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ครับผม ครับผมอ้าวมุกยังไงรู้สึกไงบ้างอ้าว เหมือนกันเลยเนี่ยยืนยืนอยู่ข้างกัน
น้องจะเสียใจไหม
ก็สวยแน่ขนาดนี้
ไม่ไม่สวย
แกจะเอาอะไรจะเล่นเรื่องหน้าฉันรู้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 
ฮะ ไม่ สวยสวยขนาดนี้โหย
ฉันรู้ อ่ะมุกฝากดูดูสดกันนะ
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะละครโซ่เวรีสองทุ่มครึ่งอยากให้ทุกคนนะคะมาดูสดกันและที่สำคัญเนี่ยตอนแรกต้องบอกว่าแซ่บมากพลาดไม่ได้เลยค่ะมาดูสดกันเยอะๆนะคะ
สัมภาษณ์เยอะเบลอเบลอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมุกเห็นเห็นเห็นอะไรป่ะ อยากกินไอติมแต่มันไม่กล้ามากินเองไม่ให้นิรินมาขอ
อ๋อ เห็นแล้วตั้งแต่ในห้องนั่นแหละ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เออ
แสดงว่าตอนแรกขอแม่แล้วแม่ไม่ให้
คือยังไงเนี่ยมือคามือเลยเนี่ย
อันนี้ลินนั่งด้วยกันก่อนเดี๋ยวพี่เข้มมีความผิด
คามือเลยยังไงให้เด็กมาขอ
ไอติมอร่อยไหมฮะ เอออร่อยแล้วพี่เข้มควรได้กินไหมฮะ พี่เข้มต้องได้ชิมแค่ชิมไม่ใช่กินการชิมคือการลิ้มรสให้รู้หนึ่งอัน
งั้น งั้นแค่หนูก็แค่งับไปแล้วหนูก็เอาออกมาแล้วชิมยังชิมยัง
อุ๊ยอร่อย
มันเป็นอะไรนะมันเป็นอะไรนะ
อร่อยใช่ไหม เอออร่อยมากเอาไปไปมั่วไปเออพอแล้วเออ
อร่อย
แล้วชิมเสร็จแล้วขอชิม
อะไรนะนิรินว่าอะไรนะ
เดี๋ยวเอาให้ลูกใหม่
เดี๋ยวไปเอาให้ลูกใหม่
เอออ่ะอ่ะอ่ะให้กินวันหนึ่งก็ได้ เออเดี๋ยวคุณปรินเขาจะเสียใจ
ฟังมาเจอที่สุดเลย
อ๋อเดี๋ยวคุณปรินเขาจะเสียใจ นี่นะเดี๋ยวกินไอติมเสร็จอ่ะ อยากให้ทุกคนขึ้นไปถวายหมากพลูก่อนโอเค
บอกอะไรก่อนค่ะ
อันนี้อันนี้ที่ไหน
ตอนนี้
ใช่ใช่แต่เดี๋ยว
อะไร จะเอาอะไร
อันนี้แชร์ได้ไหม
เขาบอกเขา
วันนี้เขาอ้วนกันแล้ว
ปิดกล้องแล้ว
ทำไมนะ
ปิดกล้องแล้วยังไม่มีอีกเรื่องเข้ามาอ้วนก่อนได้
หมายถึงให้ใครอ้วนลูก
ใครก็ได้อ้วนอะไร อะไรก็กินไปเถอะไม่ต้อง
แต่พี่มุกถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอ้วนไม่ได้
ถ้าไงพี่มุกอ้วนไม่ได้แต่ถ้าเกิดไม่มีใครถ่ายก็อ้วนได้
พี่แค่ถ่ายอยู่อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
เผาขน
โอเคถ้างั้นไม่ต้องอ้วนเลย
อ่าจบไม่ได้กินแล้วแค่
เออ
เอาแล้ว
แต่ว่าพี่เข้มกินได้
โอเคเข้มกินได้
เออ
ความลำเอียง
ทำไมหัวร้อนจัง
ใช่ใช่เดี๋ยวขึ้นไปเลย
โอเคผม
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ผมชนะอร่อยมาก อร่อยมากๆ มันหยุดไม่อยู่หยุดไม่ได้แล้ว ขอบคุณนะฮะ
แม่อนุญาตไหมคะ
เออกินเถอะวันเดียว
มีแม่ใจอ่อนอย่างนี้นะคะ วันเดียวมันก็เป็นผลของทุกๆวันนะคะ
ยังไงคะ
ถ้าเกิดว่ากินวันนี้ติดใจพรุ่งนี้ก็อยาก
จริงๆ ผมตั้งใจจะกินพิซซ่าครับแต่แต่ถ้ากินไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันมาได้ไม่ได้ถูกทาง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขออนุญาตให้วันนี้
เหรอ แล้วพิซซ่าต้องกินร้านอะไรเหรอ
ร้านอะไรนะร้านอะไรนะ
โดมิโน่ถึงอร่อยใช่ไหม
พิซซ่าโซเลยเอาใหม่เอาใหม่พิซซ่าโซเออเดี๋ยวก่อนนะพิซซ่าต้องกินร้านอะไรนะลูกนี่เลย
อ้าวเรื่องนี้สิบกว่าจะพาไปเที่ยวทะเล
เขาไม่ไปหรอกลงทะเลเขาอยากไปเมืองนอก
เมืองนอกก็ได้อ่า
เดี๋ยวเอาตังค์ที่ไหน
ข้ามไปฝั่งลาวก็มีนะ
ฮะ
พาไปเที่ยวเวียงจันทร์
ไปเกาหลี
ไปดูแบล็คพิงค์
โอ้จบข่าวเย็นนี้เลย
นิลินต้องเอาตังค์นิลินมาช่วยนะ
ไม่ได้ค่ะหนูไม่มีตังค์ค่ะ
อะไรหนูตังค์เยอะกว่าลุงกับแม่อีก
หนูไม่มีตังค์
เฮ้ยทำไม
ดูตาดูตาดูตานี่ดูตาดูตาดูตาไอ้ขี้เหนียวไอ้ขี้เหนียว
เอาตังค์ใครตังค์พี่เข้มก็ได้พี่เข้มรวย
ไม่ได้ครับยืมนิลินแล้ว เราทำสัญญายืมตังค์กันเรียบร้อย
แล้วแล้วออกแล้วออกให้เข้มได้ป่ะเออแฟร์เลย คนเดียวคนเดียวออกให้พี่เข้มคนเดียวได้ไหม
ให้ daddy ด้วย
โอ้ยให้สองคนให้ผู้ชายให้สองคน
กับให้ mommy
ถ้าไปเมืองนอกให้ไปเมืองนอกจะให้ออกออกให้สองคนเงินนิลิน
ไม่ได้หมายถึงไปเมืองนอกนะคะเมืองนอกมันแพง
โอ้โห
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปดูลิซ่าไว้
ไปดูลิซ่าแบล็คพิงดูดูมุกดาพิงค์แบล็คไปก่อน ให้พี่มุกดาเต้นให้ดูดิเพราะพี่มุกดาเต้นเป็นนะ
รู้จัก
ไปเลย
นิลินรู้จักป้าเปิ้ลแบล็คพิงค์เปล่ารู้จักไหมแบล็คพิงค์เป็นยังไงคะแบล็คพิงค์แบล็คแบล็คพิงค์รู้จักไหมคะ
ตกใจ
ไม่รู้จักอะคะไอ้ลูกมานี่แล้ว
ลาวอ่ะลาวอ่ะ
อ้าวแบล็คพิงค์ชอบ
เราสิเราสิมึงโชว์ดิมึงโชว์ดิอ่าอ่า โชว์ดิเร็ว เร็วห้าสี่สามสองเร็ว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 เอาเร็วเร็วดิไม่เอาไม่แกล้งเร็วเฮ้ยไลฟ์อยู่เร็วอีนุ่มเร็ว
นี่พี่บอสพี่บอสเลย
ไม่ไม่ไม่เราเชียร์เราอยู่เนี่ย
พี่บอสเลย
อ่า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  เอาเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อย
โหยนุ่มโอกาสจะเกิดวันนี้แล้วนะเนี่ย
ค่าตัวมันแพงอ่ะ
รู้จักยังแบ็คพิกรู้จัก
อยากอยากอยากจะขออนุญาตแนะนำโปรดิวเซอร์โซเวลีนิดนึงอะค่ะ เนี่ยค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่ระหว่างที่ไลฟ์กันที่กินไม่หยุด
ตัวจริงนี่ตัวแม่
นี่นะคะคือโปรดิวเซอร์เรานะคะ
ครับ
ดูดูหุ่นก่อนนะคะ
ครับผมนี่ยังไม่ทำอะไรเลยตั้งแต่มายังปักหลักนะครับเก็บงานไม่ใช่งานละครนะวันนี้ไม่ต้องเก็บแล้ว เก็บงานบนโต๊ะให้หมดครับ
อ๋อ รู้แล้วนี่ไงนี่ไงรู้แล้ว เรื่องนี้ผู้กำกับเป็นไงบ้างอะผู้กำกับเป็นไง
ใจดีมาก
ผู้กำกับเป็นไงนะ
เดี๋ยวก่อน ขอเล่าได้ปะคะ
เออผู้กำกับเป็นไงผู้กำกับเป็นไง
เมื่อกี้เปิ้ลกับพี่หนิงยืนเข้าห้องน้ำกันอยู่ก็กำลังม่วนอยู่กับการแบบดูเครื่องแบบดูดกลิ่นขี้ เสร็จปุ๊บก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทำอะไรกันอ่ะ เยี่ยวได้ปะ
แล้วผู้ชายคนนั้นคือ
ผู้กำกับครับ
พี่หนูถามพี่นิดนึงดิพี่ไม่อายเหรอ
อายมาน้องๆนุ่งๆ
ไม่แล้วไม่ได้แค่ถามอย่างเดียวไม่ได้ถามอย่างเดียวว่าเยี่ยวได้ปะพอหันไปบอกว่าพี่กล้าเข้าดิ เยี่ยวจริงจ้า
ก็น้องๆนุ่งๆอ่ะ
แล้วถ้าน้องไม่นุ่งอ่ะ
ไม่นุ่งก็เสร็จกูสิ
มันมีแต่ลุงต่อใจดี
อย่าอวยลุงต่อค่ะลูก
แต่ว่าเวลาน้องเข้าฉากลุงต่อยังไงก็ได้
ลุงต่อยังไงก็ได้ เออ
น้องอยากแบบใส่ชุดอะไรเข้าที่มันแบบไม่ค่อยสวยแต่ว่าลุงต่อก็ตามใจกับให้ทำทุกอย่าง
จำใจด้วยเหรอ
เออตามใจด้วยเหรอ
ตามใจให้กินข้าวเวลาเข้าฉากลุงต่อเข้าฉาก
เหรอ เราให้คนอื่นเมาส์เลยอ่ะมุกดาพี่เป็นยังไงกับการเล่นฉาก love scene ที่มีผู้กำกับหื่นกามอย่างเงี้ย
เฮ้ยมิ้นมิ้นเนี่ยนิลินขอกินข้าวในฉาก พี่ต่อก็ให้กิน มิ้นเราจะกินข้าวพี่ต่อให้กินไหม
ไม่ให้ค่ะ
เออ
ไม่ให้เนี่ยมันบานอย่างนี้
อะไรนะอะไรนะ
หน้าบานอย่างนี้ไม่ไม่ให้แล้ว
จบคม
จบข่าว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 ผู้กำกับเป็นไงผู้กำกับเป็นไงอะ
ดีครับ
ผู้กำกับเป็นไงผู้กำกับเป็นไงเนี่ยเรา
ดี
พูดดีพูดดี
โอ้โหนี่ขนาดอยู่ตอนนั้น
ก็ดีค่ะ เป็นคนตรงๆ อธิบายอะไรจากชีวิตจริงได้ดีค่ะ
อืมไม่น่าล่ะถึงถ่ายทอดเรื่องราวอะไรบางอย่างได้ดีเนาะ
ฉาก love scene เนี่ยส่วนใหญ่มากับพี่ต่อค่ะ
เออ
คือจริงๆเขาอยากเล่นเองอะไร
ใช่วันนี้บางทีพระเอกทำไม่ได้อ่ะจะเข้าไปได้แต่เล่นให้ดูอีกแล้วอ่า
มามามาเดี๋ยวพี่ทำให้ดูอ่ะเออแสดงให้ดูก่อนตลอดเลย
ไม่มันรำคาญไงมันง้างอยู่นั่นน่ะ
ง้าง
ง้างอะไร
ง้างง้างอยู่นั่นน่ะง้างง้าง
แต่มีฉากเด็ดฉากหนึ่งนะข้างถอดเสื้อขึ้นเตียงอ่ะนักแสดงเลยนะ
เฮ้ยจริงปะ
ถอดหนึ่งฉากนึงอ่ะสามคนอ่ะบนเตียง
ไม่ใช่
แต่ว่าผู้ชายล้วนนะ
ไอ้ป่านกับพี่ม่อนเนี่ยเขาไม่ get ไง
อ่ะยังไง
เรื่องผู้ชายกับผู้ชายก็ไม่ get
แล้วพี่ get เหรอ
พี่ก็มีบ้าง
ไม่แต่
บ้าง
แต่ขึ้นไปไม่เท่าไหร่ไปจับจูนนมไปป่านดิดิ
ไม่อันนี้บอกแอคเขาเฉยๆว่า
ทำไมอ่ะพี่เดี๋ยวก่อนนะ การที่จะกำกับคู่วายเนี่ยแปลว่าหัวนมต้องตั้งเหรอพี่ถึงไปจูนนมป่านอ่ะ
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะเปล่าวะเพราะว่าถ้ามัน
ไม่แต่ว่า
มันเป็นการสื่ออารมณ์
เป็นใครใครไม่จับวะนมมันชมพูจ้วกขนาดนั้นเออมัน
ว่า
ไม่ไม่
หนูเป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไร
ไม่แล้วทำไมทำไมทำไมเข้มเข้าฉากเวลา love scene ทำไมไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเขาบอก
สาเหตุที่รู้รู้ว่าแบบว่าวันก่อนไปออกช่อง
ไม่สนใจมันทำไมสนใจไม่ดีกว่าเหรอ
เออ
เมื่อกี้พ่อบอกว่า
ตายแล้วทำไมนมชมพูได้ขนาดนี้
เมื่อกี้พ่อบอกป่านเหมือนนมชมพูใช่ไหมพ่อแล้วเข้มล่ะ
ไม่
แบ็คพลิกแบ็คพลิกแบ็คพลิกเต็มเต็ม
อ่ะทำไมทำไมต้องดูต้องทำไมต้องดูโซ่เวรีเอาเป็นการเป็นงานก่อนทำไมต้องดูโซ่เวรี อี พี หนึ่ง
ต้องบอกว่าเป็นการพลิก
ฝั่งนี้
character ของนางเอกค่ะ
เออ
นางเอกสายบุก
สายบุกสายบุกใช่ไหม
ตัวมุกนะคะ
เออ
โอ้ยกำกับไม่รู้บุกขนาด
ใส่บุกไว้พี่ชอบอะไรบุกบุกอ่ะเออชอบอะไร
นู่นปาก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 มีสา
รอบแก้วรอบแก้วรอบแก้วเลย
ว่าทำไมต้องดูเรื่องนี้
เออทำไมต้องดูเรื่องนี้
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่
เดี๋ยวไม่ได้ฟังหรอก
อ่ะทำไมต้องดูเรื่องนี้ทำไมต้องดูเรื่องนี้
เออเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้
ทำไมต้องดูเรื่องนี้อ่ะ
เรื่องนี้เรื่องนี้
ยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มันก็เป็นเรื่องที่มันดีเรื่องหนึ่งอ่ะตั้งแต่ทำละครมาสามเรื่องนะ ในชีวิตเนี่ยกำกับมาได้สามเรื่องเอง
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เรื่องนี้เรื่องดี
จริงเหรอ
จริงเหรอกำกับ
สิบกว่าเรื่อง
เรื่องหอบขึ้นขนาดนี้เลย
เป็นไงเป็นไง
เอางี้เอางี้ตั้งแต่
ถ้าไม่ต่ออยู่ฮัลโหลตุ๊กตานะโอ้เละ
มันเรื่องที่ที่ว่าอ่ะรู้สึกภูมิใจแล้วและและและเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในการกำกับนะ
พูดว่าอะไรนะ
ภูมิใจ
ภูมิใจ
เออ
แล้วดีที่สุดในการกำกับ
ถูก
นักแสดงเขาเล่นดี
ไม่เถียงหรอก
ผมไม่ให้คะแนนร่วมกับเลยเว้ย
เออเถียงนะถ้าเรากำกับ มันมีอย่างไว้เราเรากำกับไม่ดีอ่ะเขาเขาสามารถเล่นดีได้ เออพี่ว่า
งงไหมล่ะ
เออเอาไม่ไม่ไม่แต่งานนี้ต้องยกเครดิตให้ผู้กำกับจริง ๆ อันนี้พูดเป็นทางเป็นการเออ
อย่างเหมือนนางเอกเถียงไม่บ่อยพี่ต่อไม่ใช่อ่ะ
ไม่
ไม่ใช่
หนูเถียงว่ามันไม่สมเหตุสมผล
อ่ะนี่ไงเห็นป่ะ
เออ
เออเราก็
เช่นเรื่องอะไร เช่นเรื่องอะไรที่มันไม่สมเหตุสมผล
ไม่บางครั้งมันมีคำพูดหรือ react อะไรต่างๆ
เออให้ไปเอาโทรศัพท์ในรถอ่ะแล้วออกมาพูดได้ไหมเขาบอกเขาไม่ไปอ่ะเขาบอกตั้งแต่ว่า
ไม่ใช่
ไปเอาโทรศัพท์อยู่ในรถเนี่ยเขาก็คุยในรถสิออกมาพูดมาเอออย่างเงี้ยเป็นต้น
เอามุกดาเขาก็พูดถูกอ่ะ
ก็ถูกไงก็ไม่ได้ว่าอะไร
กลับบ้านแล้วอ่ะโทรศัพท์ดังต้องเปิ
ประตูแล้วหยิบโทรศัพท์มาปิดประตูฮัลโหลแล้วขึ้นรถทำทำไมอ่ะ
แล้วพี่เถียงสักคำไหม
พี่บอกหนูว่าหนูผิดซีนนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
พี่ไม่ได้บอกว่าหนูผิดพี่บอกแค่ว่าทำไมไม่เอาโทรศัพท์ไปไว้ในบ้านเขาด้วย
ซีนนั้นพี่ต่อบอกหนูว่ามุกพี่ต้อง reshoot ซีนนี้เพราะมุก
เฮ้ยพี่ต่อพี่ทำไมพี่บอกว่า reshoot เพราะมุกอ่ะ
หนูก็เลยตอบกลับไปว่า อะไรพี่ต่อพี่พูด
ไปแล้วไปไม่ถูก
เอาละเอาละเอาละ
อะไรที่มันเป็นความจริงเขาทำเขาจะทำอย่างนี้
ไปไม่
ย้ำใจหน่อยย้ำใจหน่อย
คุยกันสองคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องบอกให้โลกเขารู้หรอก
เข้าใจผิดว่าหนูผิดไง
ไม่ต้องบอกให้เขาโลกรู้หรอก
อ๋อเหรอนี่ reshoot เพราะพี่ต่อเนี่ย
ก็เพราะพี่ไง ก็เพราะพี่
รับก่อนรับไปก่อน
รับไปก่อนนะ ไม่ไม่เหมือนอย่างพี่โน่เคยบอกว่าพี่ต่อพี่ต่อรับหน้าไม่ไปก่อนนะพี่ต่อรับไปก่อนนะ
เออ
เอากันมาทางนี้กัน
ตีตีนเดินมาใช่ไหมอ่าไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ
นักปราชญ์รู้พลาด
ไปแล้ว สี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งไอ้นี่มีอยู่แค่สองตีนมันก็ต้องมีโซเซกันบ้างเหรอวะ
เนี่ยสี่ตีนเดินมาหลังคามุงจากอ่ะ
คนละโรงเรียนกัน คนละโรงเรียนกัน
จะบอกว่าจะบอกว่ากองเรานี่มีใครเชื่อถือได้บ้างไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเพราะว่ามุกดาเคยบอกพี่บอกว่าพี่ กำกับดีนะ เอองานน่ะดีตรงนั้นไร้ไร้สาระหมดเลย
คือคือผู้นำเป็นยังไงผู้ตามมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
เอาแกด่าฉันเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงเขาเคยบอกเขาเคยบอก
ฮะเข้มว่าไง
ไม่ถึงนู่นไม่ถึงนู่น
อะไรนะเขาด่าพี่เหรอเข้ม
ไม่ใช่
เนี่ยระหว่างที่เรานั่งคุยกันอยู่นะเราจะสังเกตเห็นคู่หนึ่งอ่ะ กันอยู่น่ะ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 
คู่ไหน
น่ะน่ะ
มีค่ะ
อะไรอีกแล้วนี่
แล้วทำไมพูดแล้วทำไม
ไม่โดน
ทำไมอะไรอ่ะ
ไม่มีที่นั่ง
ก็เลยแบบ
เดี๋ยวไม่มีที่นั่ง
เออทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไม่ก็ มานั่งตรงนี้จะได้เห็น
เออจะได้คุยด้วยกัน
ทำไมพี่ติ๊กต้องมานั่งตรงนั้นวะไม่เข้าใจ ติ๊กชิโร่
ไม่ใช่
ไหนติ๊กชิโร่ มาขึ้นไปไหว้พระกันดีกว่า ขึ้นไปไหว้พระกันดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันแล้ว
เป็นไงบ้าง
ไปโบ โบพลอยมาถึงไหน ไป ไป ไปไหว้พระดีกว่า เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวรอดูสดแล้วดีกว่า
หายไหม
พี่มาแล้ว พี่มานี่ พี่มาแล้ว พี่มา พี่
เหงาเหงา
อะไรอ่ะ น้ำรั่ว ไหนอ่ะ นี่ไง เขารั่วจริงปะเนี่ย
ไหว้พระก่อนนะคะ ขอพรก่อนนะคะ มามา ไหว้พระก่อนนะคะ ไปเข้าไปเลยไป หมากภูคนละจาน เข้มลูก ห้องนอนหนูอยู่นี่นะลูก ห้องนอนหนูอยู่นี่นะลูก นี่ ห้องนอนหนูอยู่นี่นะ นี่นะ ห้องนี้นะ โอเคนะ นะ ห้องนอน
ห้องพระ
กับห้องพี่เข้มแบ่งกันนะ โอเคนะ
ไม่งั้นให้นอนห้องน้องไปดู
อ๋อพี่เข้มนอนห้องน้องนะ โอเค ป้า อ่า เดี๋ยว
มาไปเลยเข้มมุกไปอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตทำพิธีไหว้พระ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนนะคะ เดี๋ยวละครเราจอนแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันสองทุ่มครึ่งนะคะ สดสองทุ่มครึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันแล้วเดี๋ยวหนิงจะไปดูกันในไลฟ์ของช่องเจ็ดด้วยนะคะ ฝากละครโซ่เวรีวันนี้ด้วยนะคะสองทุ่มครึ่งนะ เดี๋ยวไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยก่อน บ๊ายบาย